มาโยนมาโยนมา
ไอ้โซ่เนี่ย
โยนมาโยนมา
ไอ้โซ่เนี่ย
ขึ้นเวทีไม่เสียมารยาทเอา
ไปพอกันอยู่ตลาดกินข้าวรังสิตค่ะส่งไทยกับ
Hey you you
เป็นมือสุดท้ายแล้วค่ะ
ไอ้บ้าน
139 บาท
เก็บละ
ไปแล้วได้เด้อ
นั่งนี่เลยนั่งนี่เลย
กล้องกล้องกล้อง
กล้อง
กล้องมากล้องน้อย
เตล่า
เฮ้ยไม่เห็นหน้ากูเลย
ต่อที่รังสิตจ้ารังสิต
ถ่ายไปถ่ายไป
ลำดีมากเลยลำดีมากเลย ลำดีมากเลย
เบิ่งความน่าฮักของอีหลาพี่น้อง
FC มาก
ไปก็ฮักนี่แหละ พออีหลาเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องก็เลยทุกคนเลยฮักแพง
เขียนเลยเด้อ
ไปเบิ่งเจ้าของหลายๆรอบเลยจ้าใช่แล้ว
เขียนยังอีก
แต่ว่าคนนี้ตาแดงมากเลย เหมือนจะไม่ได้นอน เอา มองนี่มืดมากเลยจ้า
มองนี้มืดมาก โอ้ยลืมตัวมองเดียวมืดมองเดียวมืดมาก เปิดไฟเพิ่นเนี่ย
ฟังนี่มืดมากเลย
เปิดไฟเพิ่นเนี่ย
อันปีโป้ก็เอาฟังให้น้อง
โอ้เมียเสียนุ่นงาม
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงามงามงามอย่างไหนเราคือไปนั่งอยู่หุ่นน่ะเบบีเบิ่งไงเราเบิ่งเราเนี่ย เก่งเก่ง
บอกว่า100บอกขอ2เลย
หักเนาะ
ปีโป้หวานบ่ โอ้ย เอมี่เชื่อร้องเพลงเพราะมากเลยนะ
น้อง
ร้องเพลงเพราะมากเลยพี่
น้องคนนั้นน่ะ ยังไงน่ะยังไงน่ะ
อี โป้หวานมาจ้า
โอ้
อี โป้หวานมาจ้า
ฮะ
ถอยเนี่ยถอยเนี่ยถอยเนี่ยสิโดดแล้วถอยเนี่ยถอยเนี่ย
ไปเนี่ย
อีปีโป้หวานมาจ้าไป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 แล้ว อีหวานมา อีหวานหรือเปล่า
สองตัวให้ไม่ได้ล่ะไม่ได้เป็นสิมัน
น้องเอง กีฬาหาเนี่ย
เดี๋ยวไหน
มีเหตุผล
มันปึ๊บมีน้อยนะ
สถานการณ์ปกติเห็นบ่
บอไม่ได้รถจักรอย่างน้อย
บ่แน่นปานไหน บ่แน่นปานไหน
อยู่ในช่วงประมาณนี้ วาย ครับผมลูกว่ายังไงลูก
เพิ่นสัมภาษณ์ FC อยู่
ที่รักของพ่อ กำลังมาถามข่าว FC อยู่ลูกเดี๋ยวพ่อไปเดี๋ยวนี้แหละ
เสี่ยนนท์ FC
ขอบคุณครับ
ไข่ลง
นั่งบนติดเลยนั่งบนติดเลย
มวนคุ้ม
ป้าพี่น้องอย่ามานอนตั้งว่า400 300กว่าคนเนี่ย
วันอาทิตย์ก็มีอีกเด้
โอ้ถามตัวบ่ครับ
สองนี่นี่แหละ
ผมฝากนะวันที่7ครับสาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อ
โดนแสง โดนแสงมันจะบ่ชัดเลย
มวนเนาะ
มาเบิ่งจักรอบแล้วครับ
<laughs>
เทื่อแรกอยู่ไส
คือมาจ้องแต่มองนี่กันแท้
กิ่งแก้ว13อ๋อแต่แก
โอ้แสงมันโดนนะพี่น้อง เบิ่งไกลๆครับพี่น้องเบิ่งความน่าฮักของอีหล่า เบิ่งจังใดก็น่าฮักครับพี่น้อง จน YouTube ช่องพ่อแม่ยังบอกว่าเด็กน้อยครับพี่น้องบ่สามารถให้รายได้เลย มื้อนี้ <laughs> เกิดหยังขึ้นกับเด็กน้อยคนนี้ครับพี่น้อง YouTube บ่สามารถไล่ได้ ตอนเล่าไอ้ตอนในลาวเฮาบ่แต่งตัวมันคือเด็กน้อยครับพี่น้องพอแต่งตัวขึ้นก็ดูดีก็เป็นผู้ใหญ่แน่ คันบ่แต่งตัวคือเด็กน้อยชัด
ครับตอนที่ประกาศว่ามีพวงกุญแจอะหายอ่ะ
ๆอ๋อต้องไปถาม ทางข้างในอ่ะ
ถามใครอ่ะ
ลองคนนั้นเลยดิ นั่นแหละอ้วนๆอ่ะใหญ่ๆอ่ะนั่งกับผู้หญิงอ่ะ
ลืม อาจารย์แป้งก็ได้บ่สะกิดเลยเนาะ เป็นไงมื้อนี้มันบ่
จักสิโยนไปหาไผก็โยนไปหาเสี่ยนนท์แล้ว ให้ไปถามเสี่ยนนท์แล้ว ผมบ่ฮู้ดอกกุญแจไผหาย ขอจับมือหน่อยนะ คือสีแดงๆ อยู่ในมือน่ะนะ เอาเลย เอาเลย เข้าไปเลย อยากเข้ากล้องไง เบิ่งความน่าฮักของ FC ครับพี่น้อง นี่ก็อยากมาเห็นคือกันนะครับพี่น้อง นี่ก็น่าฮักคือกันครับพี่น้อง FC นี่แหละ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับพี่น้อง แท็กซี่หลงทาง ชาแนล คลิปนี้ก็บ่ขอหยังหลายครับพี่น้อง ขอขอบคุณ FC สาวน้อย FC หล่าอุ๋งอิ๋งที่มาติดตามที่มาเบิ่งมาแยงครับ ขอบคุณครับ
เลิกคุยได้แล้วมั้ง